วิธีเก็บมะระจีนนะคะ เอาไว้กินให้อยู่ได้นานถึงกับ 1 เดือนเลยค่ะ แล้วก็วิธีลดความขมมะระนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลือกมะระจีนกันก่อนค่ะ เราจะเลือกที่ตาใหญ่ๆใสๆแบบนี้นะคะ ถ้าตาใหญ่ๆใสๆแบบนี้แสดงว่ามะระมันจะขมน้อยค่ะ เมื่อเลือกมะระจีนได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาทำการหั่นกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแค่เลจะเก็บ 2 แบบนะคะ วันนี้เก็บไว้ผัดอย่างหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ต้มกับกระดูกหมูอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนที่2นะคะ ในความขมของมะระก็คือเยื่อใยขาวๆในมะระนั่นเองค่ะ เราจะใช้ช้อนนะคะ ขูดออกให้เกลี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ถ้าหากว่าเราขูดออกไม่หมดเนี่ย จะเป็นส่วนหนึ่งของความขมในมะระได้เลยค่ะ ฉะนั้นเราต้องเอาช้อนเนี่ยขูดออกให้หมดเลย แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นมะระนะคะ มันก็จะต้องมีความขมสักนิดนึง ถ้ามันไม่ขมเลยมันก็ไม่ใช่มะระ มันก็ไม่อร่อยเนาะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะหั่นแบบนี้เอาไว้ทำมะระผัดไข่แล้วก็เอาไว้กินกับกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ส่วนการหั่นแบบนี้นะคะ แค่เลจะหั่นเอาเก็บไว้ต้มกับกระดูกหมูเนาะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีกระดูกหมูก็ยังไม่ต้มเชียว เอาเก็บไว้ต้มวันหลังนะคะ นี่ค่ะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมะระมาเทลงในกระมังให้เรียบร้อย จากนั้นค่ะเราก็จะใช้เกลือป่นนะคะโรยลงไปได้เลยค่ะ เกลือป่นจะช่วยดูดความขมของมะระออกมานะคะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ทั้งหมด 5 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา 5 นาทีนะคะมะระมันก็จะเริ่มอ่อนค่ะ หรือใครจะเอาไว้มากกว่า 5 นาทีก็ได้ จากนั้นก็นำมะระนะคะที่ครบเวลา 5 นาทีที่เราคลุกเกลือเสร็จเรียบร้อย มาล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดอีกสัก 1-2 รอบค่ะ ให้หมดความเค็มของเกลือนะคะ มาล้างเสร็จแล้วเราก็ตั้งพักไว้ให้เขา สะเด็ดน้ำสักนิดนึงก่อนที่จะทำการเก็บค่ะ วิธีการเก็บนะคะ แค่เลจะแยกอันไหนที่หั่นไว้ผัดไข่ก็จะเก็บต่างหาก แล้วอันไหนที่หั่นไว้ต้มนะคะ เราก็จะเก็บต่างหาก เก็บใส่ถุงหูหิ้วค่ะ เราไม่มีถุงร้อนเนาะ ถ้ามีถุงร้อนใช้เป็นถุงร้อนก็ได้ค่ะ มัดปากถุงนะคะ ม้วนให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ใส่กล่องให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝานำไปแช่ไว้ในตู้เย็นในช่องฟรีซได้เลย จะสดอยู่ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะมะระที่เราซื้อมาแล้วยังไม่ทันกับทำกับข้าวก็จะไม่เสียแล้วค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ